ลมอย่างนี้
เออลมเนาะยอดเลยเนาะ
ชมวิวถ้ำฤาษี
ผมสยายด้วยเนอะที่อยู่เนาะ
ครับจุดชมวิวถ้ำฤาษีขึ้นได้ไม่เกิน50คน ลมตรงนี้โกรกแรงมากนะครับนะจะดู ทาง ลมแรงมากเลยครับโอ้โห ใครกลัวความสูงนี่มันต้องมานะครับนะ
จริงๆเนี่ย
โอ้โห
เอาหรอนั่งเรียนมาได้นะมันจะเล่นกันเรา
โอ้โหไม่ไหวเสียวเลย เสียวเลยโอ้ยท่านอย่าลง
แกล้งกัน
แต่นะพะเลิดด้วยนะครับ
ห้ามเกินเส้นเหลืองเลยอ่ะ
ถามวัชรินทร์มาดิ
ห้ามถอย
จะถ่ายให้
ห้ามวูบ
ทำยังไงให้สดชื่นคะ
ห้ามเป็นลม เอาอีกนะ
เย้ โอเค
ห้ามเป็นลม
ครับพี่ครับ ก็บรรยากาศ โอ้โห ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับดูนะครับ โอ้ยอย่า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 คิดสั่งนะ ครับเขาสว่าง ครับ บอกกล้อง นี่อัดวิดีโอด้วยนะครับอัดวิดีโอด้วยเดี๋ยวเจอกัน ครับนี่ก็จุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับในบรรยากาศของ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬนะครับเขาสามวาฬนะครับ ข้างล่างก็จะมีไร่สวนเนี่ยยางพาราเนี่ย นะครับกับทุกภาคนะครับ เอาละ เอา เอาตากล้องด้วย เอา พอไมตรีก็มาด้วยเทียมเพ่จะได้เหรอ ได้เหรอ นี่ตัวนี้ได้อยู่ โอ้มันอัดวิดีโอได้ด้วยครับมาแล้วครับแหล่ง นี่ครับรูปเนี่ย เอาละ เอาครับนะดูนะครับเอาเลย1 2เอา ได้แล้วเอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ เอาละ ครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่อีกที่หนึ่ง ผมจะพาไปดูอีกครับเขาสามวาฬตรงนี้นะครับนะ มันจะเป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับของจังหวัดบึงกาฬ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ